ให้เพื่อน
โทษโทษโทษไม่มีเวลาคุยไว้ค่อยคุยนะติดธุระ เนี่ยนะสมัยก่อนมันก็จนตอนนี้มันถึงเป็นรปภอยู่อย่างนี้ไง
อ้าวเหรอพี่
ใช่
ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ
อ่ะไป20 บาทกันไปจอดรถให้หน่อย เออพาไปดูรถใหม่หน่อยดิพอดีว่าคันเดียวไม่พอใช้อ่ะ
ไปกันเถอะไป
เชิญครับ
เห็นไหมนี่รถอะไร
เก่งมากเลย
พอดีวันนี้มาซื้อรถแล้วก็อยากได้รถใหญ่กว่าเดิมเอาไว้ทำธุรกิจ ช่วยพาไปดูหน่อยได้ไหมอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวพอไปเดี๋ยวพอไป
ไม่ต้องยุ่งไปทำหน้าที่ของตัวเองไป
อ้าวอยู่เหรอ
อ๋อเจ้านาย
นี่ลูกค้าสองคนฝากดูแลด้วยนะครับ
ได้ครับ
คนอย่างมันอะนะมีปัญญาซื้อรถเหรอหล่อไปก็เท่านั้นแหละ
ครับ
อยากได้อะเนี่ยอันเนี้ยคันเนี้ยสวย
แล้วคันนี้เท่าไหร่อะพี่
คันนี้ราคา4 ล้านครับ
ลดราคาอีกนิดนึงได้ไหมคะ
อันนี้เป็นราคาพิเศษแล้วครับ
พี่ว่ายังไงก็เงินไม่พองั้นไม่เป็นไรค่ะพี่งั้นเดี๋ยวค่อยมาดูใหม่วันหลัง
ได้ครับ
เดี๋ยวไปเดินตรงนู้นไปดูตรงนู้นกันนะไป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 
หนูอยากได้อัน
อย่างงอแงนะไปดูตรงนู้นไป
เชิญครับ
สวัสดีครับเจ้านาย
เชิญนั่งครับ ส่งคนเมื่อกี้พอใจไหมครับ
ลูกค้าผู้หญิงสนใจมากครับแต่ว่าเงินไม่ค่อยพอ
เรามาสู่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ลดได้มากสุด 5% ครับ
5%หรอเอาอีก5% ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไรครับก็คอมมิชชั่นก็ให้พี่เหมือนเดิม
อ๋อขอบคุณมากครับแล้วทำไมเราถึงขายราคานี้
ไม่เป็นไรครับเป็นเพื่อนกัน
เมื่อกี้ผมเห็นเขาดูถูกเจ้านาย ทำไมไม่บอกเขาไปว่าเป็นเจ้าของที่นี่ครับ
อ๋อเป็นเพื่อนกันต้องดูที่ใจไม่ได้ดูที่เงินทุกงานมีคุณค่าเท่ากันหมดดูถูกคนอื่นก็เหมือนดูถูกตัวเอง
ครับ
โอเครีบไปดูแลลูกค้าก่อนนะครับ
ครับ ลูกค้าครับ
เอ้า
เจ้านายลดให้ 10% ครับ
10%เลยนะ
เออไม่ทราบว่าเจ้านายของคุณเป็นใครจะขอบคุณเขาซะหน่อย
คนที่เปิดประตูให้ลูกค้าเมื่อกี้ครับ
เพื่อนพี่อ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นเจ้าของบริษัททำไมดูไม่ออกไงฮะ
โอ้พี่อ่ะ
เราจะรวยแล้ว เพื่อนพี่เอง หวัดดีหวัดดีโจนั่ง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 เพื่อนพี่เพื่อนพี่นั่งเลยนั่งนั่งไม่ต้องเกรงใจเออคนกันเองโอ้สบายดีนะสบายดีนะเป็นเจ้าคนในคนโอ้โห นี่เพื่อนพี่นะแต่ก่อนนะเก่งอย่างนี้เลยสอบได้ที่หนึ่งด้วย พอดีมีธุรกิจอยากจะมาถามนิดนึงว่าสนใจหรือเปล่า
สองใจสิ
เห็นไหมบอกแล้วต้องสนใจโอ้พอดีว่าจะขอซื้อรถสัก10 คันก่อนน่ะแต่ว่าขอจ่ายสัก 30% ก่อนได้ปะเอาไว้ถ้ามีเงินเดี๋ยวเอามาคืนให้
10คันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
น่าจะไม่พอ เอา20คันไปเลย
20 คันเลยเหรอ
แล้วก็ไม่ได้ใส่หรอกฟรีก่อน
โอ้ยฟรีเลยเหรอโอ้ยขอบคุณมากไม่ได้ล้อเล่นใช่ปะ
ไม่ใช่คนโดนเล่นก่อนเหรอ
สบายดีนะ บายดีนะ
แล้วนะ
นี่เพื่อนพี่นะแต่ก่อนนะเก่งอย่างนี้เลยสอบได้ที่หนึ่งด้วยเนี่ยนะสมัยก่อนมันก็จนตอนนี้มันถึงนี้เป็นรปภอยู่อย่างนี้ไงพอดีมีธุรกิจอยากจะมาถามนิดนึงว่าสนใจหรือเปล่า
สนใจสิ
อุ้ยขอบคุณมากไม่ได้ล้อเล่นใช่ปะ
ไม่ใช่คนล้อเล่นก่อนเหรอ
<laughs> ชอบคุยเล่นกันอย่างนี้ประจำแต่ก่อนก็อย่างนี้แหละ
ไม่ได้ล้อเล่น พูดจริง
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวกลับก่อนเนาะงั้นไปก่อนนะไว้คุยกัน รถเมื่อกี้ขออีก 5% ได้ปะ <laughs> ไม่ได้ ไปจ่ายตังค์กันดีกว่าไป